ฉันอยากจะบอกกับทุกคนว่าที่ฉันเคยพูดว่า พัดยักยอกเงินบริษัทเก่าเลยโดนไล่ออก จริงๆฉันไม่รู้อะไรเลย ฉันรู้แค่นิดเดียวว่าพัดมีปัญหา แต่ฉันเอามาพูดให้ร้ายพัดเพราะว่าความสนุกปาก ความจริงพัดไม่ได้ยักยอกเงินบริษัท มันเป็นความเข้าใจผิดทั้งหมด พัด ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษพัดฉันขอโทษ
เรื่องร้ายๆทั้งหมดจะไม่เกิดขึ้นเลย ถ้าทั้งคุณมะนาวและคุณพัฒ รู้จักที่จะคิดก่อนพูด คุณมะนาวเคยรู้เรื่องที่คุณพัฒมีปัญหายักยอกเงินของบริษัทเก่า จึงนำมาพูดใส่สีตีไข่ให้คนอื่นฟัง ดังนั้น เมื่อที่แผนกมีปัญหาเรื่องการเงิน จึงทำให้คุณพัฒถูกเพ่งเล็งเป็นคนแรก
โลกนี้เต็มไปด้วยคำพูดของคนที่พูดโดยไม่ทันยั้งคิด นินทาว่าร้ายกันสนุกปาก ไม่สนใจว่าคำพูดจะกลายเป็นอาวุธไปทำร้ายจิตใจของผู้อื่น หรือย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราหรือไม่ เพราะคนมักจะประมาทกับผลกรรมที่เรียกว่าวจีกรรม เนื่องจากคนส่วนใหญ่เข้าใจว่ากรรมหมายถึงการกระทำ แต่ความจริงแล้ว กรรมยังหมายถึงการกระทำทั้งทางวาจาและใจ กรรมทางวาจาหมายถึงวจีกรรมอันได้แก่ ไม่พูดปด ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดหยาบคายไม่พูดเพ้อเจ้อ เมื่อผู้พูดเอ่ยวาจาว่าร้ายผู้อื่น แม้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงก็ตาม แต่เจตนาไม่ดีของผู้พูดเกิดขึ้นแล้ว กรรมนั้นก็เกิดขึ้นกับตัวผู้พูด ส่วนคนที่ถูกว่าร้าย จะรู้สึกเดือดร้อนหรือไม่ ขึ้นอยู่กับสติ และกุศลจิตของคนผู้นั้น ว่าจะปล่อยให้คำกลายเป็นอาวุธที่ทำร้ายจิตใจ หรือปล่อยให้มันกลายเป็นเพียงอากาศ ดังคำพูดที่ว่า ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครแช่งช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ
นมเย็นครับพี่เติมกินแล้วจะได้ชื่นใจ
ขอบใจฮะเก๋า
ไม่เป็นไร
แล้วทำไมจิ้งจกมาอยู่ตรงเนี้ย
ดีใจนะพี่แก้ว พี่เติมเป็นแมน
เก๋า นี่เล่นพี่เลนอีกแล้วนะถ้าเกิดว่าคนอื่นเขาไม่เห็นข้าเอาไปเมาเนี่ยจะเสียชื่อเสียงนะนี่กว่าเราจะกอบกู้ชื่อเสียงกลับมาได้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะ
โอ้บอสครับผมเนี่ยระวังอยู่แล้วว่าแต่ดีใจด้วยนะพี่แก้ว
เฮ้ยเป็นไร พี่ก็ไม่ได้อยากจะรู้อะไรขนาดนั้นหรอกแหม
พอเลยพอเลยพี่แก้วเลิกแบ๊วเลยผมไม่อยากรู้ขนาดนั้นใครกันนะเนี่ยมาคุยกับผมว่าวันนั้นนะฮะเก๋าที่เติมเช็ดวิปครีมที่หน้าพี่อะเติมเขาดูไม่มีอารมณ์ร่วมเลย
ฮะเก๋า
เขารังเกียจพี่หรือเปล่าเนาะ
ฮะเก๋า
คุณแก้วครับไอ้เรื่องวันนั้นเนี่ยผมต้องขอโทษคุณแก้วด้วยนะครับ คือที่ผมต้องทำแบบนั้นเนี่ย ผมกลัวคนอื่นเอาคุณแก้วไปเมาส์แล้วก็พูดไปในทางที่ไม่ดีนะครับ ไม่อยากให้คุณแก้วไม่สบายใจ
ขอบใจนะเติม
สวีทเลย
อะไรกัน พี่เก๋าเอาน้ำเย็นมาแก้วหนึ่ง
ได้ฮะ
เอาหมอ
เอาแล้วไงบอส ความจริงปรากฏแล้ว
อ้าว
ล้อเล่น
โอ้ยล้อเล่นเหมือนมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเอา
ไม่ได้ล้อเล่นแล้วล่ะไม่ได้ล้อเล่นแล้วล่ะ
ไม่เอานะ
ไม่ได้ล้อเล่นแล้วล่ะ